สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกมถังซานนะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยใกล้จะมีน้องมังกรขาวเข้ามานะครับ เป็นตัวละคร SSR สาย support นะครับผมที่จะมาแทนในส่วนของถังเย่หัวนะครับ สกิลของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือการเร่ง turn นะครับ รวมถึงเพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม อันนี้คือน้องมังกรขาวเนี่ยจะเด่นกว่าถังเย่หัวนะครับผม เพราะว่าในการที่ใช้สกิลของถังเย่หัวเนี่ยมันก็จะเป็นการเร่ง turn นะครับผมแบบว่าเร่ง turn เร่งความไวเพิ่ม speed ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ว่าน้องมังกรขาวเนี่ยจะมีการโยน turn นะครับก็คือการที่โยน turn ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีการเพิ่ม mana ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับสำหรับน้องมังกรขาวนะครับเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ ควรที่จะหามาติดทีมเอาไว้นะครับผมเนาะสำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าจะไปคอนเทนต์ไหนๆเนี่ยเขาเนี่ยก็นิยมใช้น้องมังกรขาวกันนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์จีเนี่ยก็ยังใช้มาถึงทุกวันนี้นะครับโอเค มาดูกันที่สกิลแรกนะครับ อันนี้ผมแปลมาแบบคร่าวๆสั้นๆนะครับ เข้าใจง่ายเนาะสกิลนี้นะครับจะเร่ง turn ให้กับเพื่อนร่วมทีม รวมถึงเพิ่มความเสียหายให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับผมเออในส่วนของน้องมังกรขาวเนี่ยจะเน้นไปในทางของการอัพเป็นอัตรา cri นะครับหรือว่า cri rate นั่นเองนะครับก็ถ้าใครเนี่ยมีวงแหวนเนี่ยแนะนำว่าให้ทำวงแหวน cri rate ให้น้องใส่นะครับผมเออบางทีเนี่ยเรา drop ใช่ไหมสาย support เนี่ยบางทีก็ drop cri dam cri rate พวกเนี้ยเออมันก็เอามาใช้ให้กับน้องได้นะครับผมนะก็ถ้ายิ่งตีติด cri เนี่ยมันก็จะยิ่งดีนะครับสำหรับน้องมังกรขาวนะครับโอเค มาดูในส่วนของทักษะวิญญาณที่สองนะครับผมสายที่หนึ่งนะอันนี้ก็จะเอาสายแรกมาก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนนะครับตีศัตรูไม่ซ้ำกันนะครับ ก็คือตีศัตรูหลายตัวนะแบบว่าไม่ซ้ำกันนะ อย่างเช่นศัตรูมีห้าตัว เราก็ตีตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยมันก็จะเพิ่มความเสียหายตามศัตรูนะครับผมที่เราโจมตีได้นะครับผมอย่างเช่นถ้าเราตีได้หนึ่งตัวมันก็จะเพิ่มเท่านี้ ตีได้สองตัวมันก็จะเพิ่มเท่านี้นะครับผมก็คือ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมเนาะก็ยิ่งตีหลายตัวยิ่งดีนะครับสำหรับน้องทัวหมายุนเนี่ยถ้าเราเล่นคู่กับตัวที่โจมตีหมู่ หรือว่าเอาไปตีในเอ่อการตีกระดูกแบบว่าตีศัตรูแบบหมู่เงี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยได้คะแนนเยอะมากขึ้นกว่าเดิมอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะอ่าต่อมานะครับผมในส่วนของการโจมตีปกติสกิลนี้โจมตีปกติใส่ศัตรูนะครับรวมถึงเพิ่ม mana ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มี mana ต่ำที่สุดนะครับผมเนาะหนึ่ง mana นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อันนี้เนาะ ต่อมานะครับผมเป็นทักษะวิญญาณที่สี่นะครับ อันนี้จะเพิ่มมานาให้กับเพื่อนร่วมทีมสองมานา หรือว่าถ้าโยนใส่ให้กับถังลับ ก็จะเพิ่มเกจอาวุธลับนะครับผมสองเกจนะครับ รวมถึงจะใช้ทักษะที่หนึ่งหรือว่าอาวุธลับเนี่ยได้แบบฟรีๆเลยนะครับผม เออ ก็เหมือนกับอารมณ์แบบ โยน turn อะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะเพิ่มทั้งมานานะ แล้วก็จะใช้ทักษะที่หนึ่งได้ฟรีนั่นเองนะครับผมเนาะ ไม่รู้ว่าต้องถึง turn ก่อนหรือเปล่านะ เออ ต้องถึง turn ถ้าถึง turn ปุ๊บแล้วเขาจะใช้ทักษะได้ฟรี เออ ประมาณนั้นนะ ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเล่นนะครับสำหรับน้องมังกรขาวเนาะ นี่เลย ต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของสายที่สองนะครับ ทักษะที่หนึ่งนะครับผม อันนี้จะโยน turn ให้กับเพื่อนร่วมทีมหนึ่งคน รวมถึงเพิ่มพลังจิตนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็ต้องรอ skill แปลไทยอีกทีนะ ต่อมานะครับผม skill ที่สองนะครับ อันนี้จะเพิ่มพลังจิตให้กับตนเองนะครับผม บวกเพิ่มความเร็วให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผม ตามพลังจิตที่เขามีนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ สายที่หนึ่งนะครับ จะเน้นอัพอัตราคีนะครับ เอาไว้ตีพวกกระดูกหรือว่าตีอะไรต่างๆนะครับ ส่วนสายที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของ การ พี วี พี ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็จะเน้นไปที่พลังจิตนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนั้น ในส่วนของการโจมตีปกตินะครับ อันนี้จะโจมตีใส่ศัตรูบวกให้บัฟกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดนะครับผมจะมีโอกาสนะครับ หลบหลีกทักษะการโจมตีได้นะครับ ประมาณนั้นนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นทักษะที่สี่นะครับ อันนี้นะครับจะเปิดใช้งานโล่นะครับ จะต้านทานการโจมตีด้วยทักษะของศัตรูได้นะครับ แล้วก็รวมถึงการต้าน ซี ซี นะ โอ้ เป็นอะไรที่ดีอยู่นะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะซ้อนทับกับโล่ของม้าน้ำหรือเปล่านะ ในการที่ พี วี พี นะครับ แต่ว่า ก็เล่นยากนะ เพราะว่าปีปิตงเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวตึงใน พี วี พี เหมือนกันนะครับ จุดเด่นของน้องเขาเนี่ย ถ้าผมจะใส่วงแหวนนะครับ จะเอาไปตีพวกกระดูกเนี่ย ผมน่าจะใส่เป็น อืม วงแหวนก็ ไม่หนึ่งหมดเลย ก็เป็นสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ต้องแล้วแต่ว่าดูด้วยนะครับ ว่าเราเล่นทีมอะไรเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของกระดูกวิญญาณของน้องเขาดีกว่านะครับ กระดูกวิญญาณของน้องเขาเนี่ยณปัจจุบันมีอยู่สองชิ้นนะครับ อ่า มาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ ก็คือในส่วนของขานะครับผม เป็นส่วนของขาซ้ายนะครับนะซ้ายเนาะ น่าจะใช่ น่าจะซ้ายนะ เมื่อน้องมังกรขาวเนี่ยโยน turn ให้กับเพื่อนนะครับ ความเสียหายของการโจมตีครั้งถัดไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอ้ เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ก็แปลแบบคร่าวๆเนาะ โอเค ต่อมานะครับผมก็จะเป็นส่วนแขนซ้ายนะครับ ทุกครั้งที่ศัตรูรอดชีวิตนะครับ ความเสียหายสุดท้ายของพันธมิตรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ โอ้ก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ มันก็คือทำให้เราเนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูได้แรงยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับน้องมังกรขาวเนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าในส่วนของเอ่อกระดูกเนี่ยจะมีทั้งสองชิ้นเลยหรือเปล่า น่าจะมีสองชิ้นนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะว่าน้องมังกรขาวตัวนั้นมาเนี่ยมีกระดูกสองชิ้นมาเลยนะครับ เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำว่าเราควรที่จะสุ่มเก็บไว้ใช้นะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงด้วยนะครับผมควรที่จะทำดาวให้กับน้องด้วยนะ แล้วก็หาแหวนมาใส่เนาะแนะนำเป็นวงแหวนคีเลตแล้วกันนะครับผมสำหรับน้องมังกรขาวนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ